นะมาจากนโยบายหลักของสหรัฐอเมริกาที่เรียกว่า American First นะฮะหรืออเมริกันต้องมาก่อนกลับมา return อีกครั้งหนึ่งด้วยการลดค่าใช้จ่ายทุกอย่าง เพราะถ้าปล่อยต่อไปสหรัฐอเมริกาอาจจะเผชิญกับการล้มละลายก็ได้นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ เรื่องของทรัมป์ นะครับยังคงเป็นประเด็นใหญ่เรื่องของตะวันออกกลางนะครับเรื่องของสงครามก็เป็นประเด็นใหญ่ที่น่าสนใจรวมทั้งเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งการเมืองทั่วโลก เอาแน่เอานอนไม่ได้ฮะทรัมป์ก็แย้มก็อาจจะกลับไปให้การสนับสนุน องค์การอนามัยโลกไม่กี่วันหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเพิ่งมีการถอนตัวออกจาก องค์การอนามัยโลกมาหมาดๆโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกามีการเปิดเผยว่าเขาอาจจะพิจารณากลับเข้าองค์การอนามัยโลกไม่กี่วันหลังจากที่ออกคำสั่งให้อเมริกัน ถอนตัวจากหน่วยงานสาธารณสุขสากลเช่นนี้แห่งนี้นะครับ ในสิ่งที่เขาใช้คำนิยามว่าเป็นการบริหารจัดการโรคระบาดโควิด -19 และวิกฤตสาธารณสุขระหว่างประเทศที่ผิดพลาด นะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่าน ไปพบหารือกับกลุ่มตาลิบัน ที่กรุงคาบูนายฮิมฮัมมัสนะครับอารักชีรัฐมนตรี <coughs> ต่างประเทศของอิหร่านเดินทางไปพบปะหารือกับคณะผู้นำตาลิบันที่ปกครองอัฟกานิสถานนะครับสำนักข่าวเม หรือ MNA ที่เป็นสำนักข่าว กึ่งทางการของรัฐบาลอิหร่านรายงานว่า อารักซีนะครับเดินทางถึงกรุงคาบู ของอัฟกานิสถานในเช้านี้ตามเวลาท้องถิ่นเพื่อหารือกับผู้นำของกลุ่มตาลิบันเป็นเวลา1วันในการเยือนอัฟกานิสถานครั้งนี้ นับตั้งแต่เขาได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งในเดือนสิงหาคมปีที่ผ่านมานะครับญี่ปุ่นก็มีการจับมือแทงคนที่บริเวณ หน้าสถานีรถไฟได้เป็นที่เรียบร้อย ที่นากาโนนะครับ 26 มกราคมที่ผ่านมาตำรวจญี่ปุ่นมีการแถลงจับกุมตัวชายวัย 46 ปี แทงคนเสียชีวิตได้รับบาดเจ็บที่หน้าสถานีรถไฟเมืองนากาโนนะครับทางตอนกลางของประเทศ เมื่อหลายวันก่อน ตำรวจจังหวัดนากาโนแถลงว่านายยุสุเกะ ยากุจินะครับ ชายว่างงานวัย 46 ปี ต้องสงสัยใช้มีดทำร้ายร่างกายคนอื่นไม่เลือกหน้าขณะที่เหยื่อกำลังรอรถโดยสารใกล้สถานีรถไฟญี่ปุ่น นะครับ เป็นเหตุทำให้ชายวัย 49 ปีเสียชีวิตนะครับชายอีกคนได้รับบาดเจ็บสาหัส และสตรีอีกคนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย นะครับทรัมป์ก็หารือหลายฝ่าย เพื่อทำการซื้อ TikTok สำหรับเครื่องบิน Air Force One นะฮะปรากฏว่าโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาได้พูดคุยหลายคน ที่ต้องการซื้อกิจการของ TikTok ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มวิดีโอสั้นยอดนิยมที่ถูก บังคับให้ขายกิจการในสหรัฐอเมริกา นะครับโดนัลด์ทรัมป์ตอบ ข้อถามสื่อมวลชนบน Air Force One นะครับเป็นเครื่องบินส่วนตัวประจำตำแหน่ง ไปยังรัฐฟลอริดาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเขาได้คุยกับหลายคนเรื่องของ TikTok และมีความสนใจอย่างมาก แต่ไม่ได้พูดคุยกับลารี เฮลริสันวัย 80 ปีผู้ร่วมก่อตั้ง Oracle บริษัทซอฟต์แวร์ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาเขาคาดว่าจะตัดสินใจเรื่องนี้ภายใน 30 วัน แม้ว่าสหรัฐอเมริกาจะให้เวลามากถึง 90 วันก็ตาม หากสามารถช่วยให้ TikTok ให้บริการในสหรัฐอเมริกาได้ต่อไปก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเครื่องบินของสหรัฐอเมริกาก็มีการเนรเทศผู้อพยพไปยังกัวเตมาลา กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาใช้เครื่องบินลำเลียงของสหรัฐอเมริกาเนรเทศกลุ่มผู้อพยพอย่างผิดกฎหมายไปยังกัวเตมาลานะครับตอบสนองนโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ที่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแห่งชาติที่พรมแดนทางใต้ ในวันแรกในการดำรงตำแหน่งฮะซึ่งก็มีบางคนเนี่ยนะครับถูกใส่กุญแจมือ แล้วก็โวยวายอย่างมากเมื่อไม่มีเครื่องปรับอากาศในเครื่องบิน นะครับในขณะที่มีการพาชมอุทยานโปแลนด์มีคนเที่ยวเกือบ 5 ล้านคน อุทยานแห่งชาติชื่อดังในประเทศโปแลนด์นะครับสร้างสถิติมีนักท่องเที่ยวเยือนถึง 4.9 ล้านคนในปี 2567 ด้วยลักษณะเฉพาะที่นักเดินทางนะและนักเดินป่าสามารถ ข้ามเขาได้หลายลูก โดยใช้เวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง และก็มีการขยายพื้นที่อนุรักษ์ในเขตอุทยานด้วยเหตุเกิดฟ้าผ่า เครื่องบินในสนามบินของบราซิล นะครับ เครื่องบินโดยสารของสายการบิน British Airways ของอังกฤษถูกฟ้าผ่าขณะจอด เทียบท่าที่สนามบินในบราซิลทำให้ได้รับความเสียหายเล็กน้อยนะครับแต่สามารถเดินทางไปยังจุดหมาย หลังจากมีการตรวจสอบความปลอดภัยเรียบร้อยนะฮะและเกาหลีเหนือก็ยังคงมีการยิงขีปนาวุธตอบโต้และขู่สหรัฐอเมริกาอย่างแข็งกร้าว เกาหลีเหนือได้ทดสอบขีปนาวุธร่อนทางยุทธศาสตร์เมื่อวานนี้และขู่ตอบโต้สหรัฐอเมริกาอย่างแข็งกร้าวที่สุด ตราบใดที่สหรัฐอเมริกาไม่ยอมรับอธิปไตยของทางฝั่งเกาหลีเหนือ ทรัมป์ก็สั่งส่งระเบิดขนาดใหญ่ให้กับอิสราเอลตามเดิม โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาสั่งการให้กองทัพ จัดส่งระเบิด 2,000 ปอนด์ราว 907 กิโลกรัม ให้แก่อิสราเอลตามเดิมหลังจากถูกระงับคำสั่งจากโจไบเดนประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา นะฮะในขณะที่ทรัมป์เองก็เพิ่งมาดำรงตำแหน่งและบอกว่าจะหยุดสงครามในขณะที่ผู้นำอิสราเอลก็มีการโทรคุยกับครอบครัว นะครับทหารที่ฮามาสทำการจับกุมตัวไปและทำการปล่อยตัว ที่เยรูซาเล็มฮะนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลโทรศัพท์ พูดคุยกับครอบครัวของทหารหญิง1ใน4นายที่กลุ่มฮามาสปล่อยตัวเป็นชุดที่2เมื่อในช่วงวันเสาร์ ตามข้อตกลงหยุดยิงล่าสุดเบนจามินเนทันยาฮูได้สนทนากับบิดาและมารดาของลิลลี่ อัลแบ็กนะครับในช่วงที่มีความสุขอย่างมาก ชาวอิสราเอลทั้งหลายนะครับต่างสวมกอดครอบครัวนี้ ลิลีอยู่ในกลุ่มตัวประกันชุดที่2ที่รับการปล่อยตัว ตามข้อตกลงหยุดยิงระยะแรกในกรอบเวลา6สัปดาห์ที่เรียกร้องให้กลุ่มฮามาสปล่อยตัวประกันผู้หญิงเด็กผู้สูงอายุ และผู้รับบาดเจ็บ33คนขณะที่อิสราเอลปล่อย นักโทษปาเลสไตน์30คนต่อนักโทษอิสราเอล1คนและ50คนต่อทหารอิสราเอล1นายนะครับ ในขณะที่ฮามาสก็มีการส่งตัวประกันชาวอิสราเอล4คน ให้กับ ICRC ในฉนวนกาซาเรียบร้อย นะครับกลุ่มฮามาสได้ มีการจัดขบวนติดอาวุธชาวปาเลสไตน์ส่งมอบนะครับทหารหญิงชาวอิสราเอลทั้งหมด4คนที่จับกุมไว้ได้เป็นตัวประกัน นะครับให้กับคณะกรรมการ กาชาดระหว่างประเทศหรือ ICRC ในวันนี้ ซึ่งเป็นเหตุที่มีการถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์ด้วย ตัวประกันนะครับที่เป็นทหาร4คนถูกนำตัวมายังโพเดียมที่บริเวณจัตุรัสเมืองซากาซิตี้ท่ามกลางกลุ่มชาวปาเลสไตน์จำนวนมากและปิดล้อมไปด้วย ชายที่เป็นสมาชิกฮามาสที่มีอาวุธครบมือทั้ง4คนโบกมือ ยิ้มแย้มสดใสก่อนจะถูกนำตัวขึ้นรถของ ICRC ซึ่งพาพวกเธอไปยังฐานที่มั่นของกองกำลังอิสราเอล นะครับในขณะที่ฟิลิปปินส์นะครับก็มีการระงับ การสำรวจทะเลจีนใต้หลังจากถูกจีนคุกคาม ฟิลิปปินส์นะครับกล่าววันนี้ว่าได้ระงับการสำรวจวิทยาศาสตร์ทาง ทะเลจีนใต้หลังจากเรือประมงของฟิลิปปินส์2ลำถูกคุกคามและ ล่วงละเมิดโดยเรือยามฝั่งนะฮะและก็กองทัพของทางฝั่ง จีน <coughs> ในขณะที่ ในเชิงปรากฏการณ์นะครับเราคงเห็นชัดเจนว่าตอนนี้สงครามในตะวันออกกลาง นะครับระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสตอนนี้มีข้อตกลงและมีการปล่อยตัวเชลย นะครับกลางดึกของประเทศไทยกลางวันของต่างประเทศ นะก็มีการปล่อยตัวไปเรียบร้อยชุดแรกก็เป็นทหาร ของอิสราเอลทั้งหมด4คนนะครับซึ่งเป็นบุคคลสำคัญนะแล้วก็มีการปล่อยตัวออกมานะครับเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีก็แสดงความยินดีจากการปล่อยตัวในรอบนี้เป็นอย่างมากในขณะที่โดนัลด์ทรัมป์ยังคงส่งอาวุธให้กับอิสราเอลอย่างต่อเนื่อง นะครับและยังคงขายอาวุธให้กับอิสราเอลอย่างมหาศาลซึ่งทำรายได้ตลอดปีที่ผ่านมานะฮะ หลายหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาเลยทีเดียวครับ ประเด็นเชิงงานสังเคราะห์ที่น่าสนใจนะครับเรื่องเงินอุดหนุนทั้งหมดนะครับที่สหรัฐอเมริกามีการประกาศยกเลิกแล้วก็จะดูกรอบเวลา 90 วัน นะกรอบ 90 วันนี้ก็เป็นตามนโยบายของโดนัลด์ทรัมป์คือเงินที่สหรัฐอเมริกาไปสนับสนุนต่างประเทศทั้งหมดกี่ประเทศก็แล้วแต่ประมาณ 20 ประเทศ นะครับรวมทั้งประเทศไทยด้วย นะครับนั่นเป็นเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสาธารณสุขดูแลลูกดูแลแม่ นะครับดูแลเรื่องสุขภาพ นะการฉีดวัคซีนเนี่ยที่สหรัฐอเมริกาเตรียมไว้ในปี 2568 ในรัฐบาลของโจไบเดนโดยผ่านสภาคองเกรสเป็นที่เรียบร้อยว่าจะทำการสนับสนุนนะตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอเมริกาโดยรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์นะครับมีแนวโน้มที่จะยกเลิกทั้งหมด นั่นหมายความว่าไทยก็จะได้รับผลกระทบจากกรณีดังกล่าวด้วย ผลกระทบจากเกิดขึ้นมาจากนโยบายหลักของสหรัฐอเมริกาที่เรียกว่า American First นะฮะหรืออเมริกันต้องมาก่อนกลับมา return อีกครั้งหนึ่งด้วยการลดค่าใช้จ่ายทุกอย่าง เพราะถ้าปล่อยต่อไปสหรัฐอเมริกาอาจจะเผชิญกับการล้มละลายก็ได้นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ชาวไทยเทิดทูนรัชกาลที่10ของไทย ทรงมีพระปรีชา เหนือกว่ากษัตริย์ชาติใด อาองค์ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นศูนย์รวมใจ ชาวไทยทุกนาม สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูล ดีพร้อมสมบูรณ์ที่สุดแห่งแดนสยาม พระเมตตาเปี่ยมล้น ปวงชนยกย่องลือนาม ให้เป็น หนึ่งในสยามที่สง่างามด้วยบารมี 28 กรกฎาคมวันเฉลิมพระชนพรรษา ชาวไทยทั่วลาเปี่ยมสุขเกษมเปรมปรี ถวยราชชื่นใจ ไพรฟ้าประชาสุขี ในหลวงที่10องค์นี้ ทำดีตามรอยพ่อไทย สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณ์บดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทยทรงพระ เจริญ สมเด็จพระเจ้า อยู่หัว มหาวชิราลงกรณ์บดินทราเทพยาวรางกูล เปรียบพร้อมด้วยบุญ มากล้นในน้ำพระทัย เสด็จขึ้นครองราชเปรื่องปราดรัศมีเกรียงไกร สวรรค์จงช่วยคุ้มภัยให้ในหลวงของไทย ทรงพระเจริญ